ครับลูกค้าถามเข้ามาครับเรื่องรถปั่นดินคันนี้นะครับ ยี่ห้อ ถ้าจำไม่ผิดจะยี่ห้อมาเมโตล่านะครับ ใช่ไหมฮะรุ่น SRV 35 VX ครับ เครื่อง7แรงครับของมิตซูนะครับ เกียร์ก็ นี่ฮะ4เกียร์ นี่ อันนี้เดินหน้าช้า ด้านนี้เดินหน้าเร็ว ตัวนี้ถอยหลังช้า ตัวนี้ถ้าดันลงก็ถอยหลัง เร็วนะครับ เป็นโครงนี่ฮะบีบเลี้ยว ตรงนี้ตัวยกสายพาน ฝาครอบสายพานมีให้นะครับ ตัวนี้มูเล่เดิมเนี่ย แกนกลางมันแตกผมก็เลยซื้อมูเล่ของเมืองไทยใส่แทนไป นะครับฝาครอบมีให้ปกติครับเพียงแต่ว่าแกนมูเล่ตัวเนี้ย มันมีบ่าตัวนี้ที่ค่อนข้างหนา มันก็เลยไปเบียดกับกระบังฝาครอบก็เลยต้องถอดออกครับแต่ใช้งานได้ปกติ แฮนด์มันสามารถกลับเดินหน้ากลับหน้าหลังได้นะครับ อันนี้เป็นการเดินแบบ ชุดปั่นอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ฮะใบปั่นชุดในเนี่ยตัวในเนี่ยใบใหม่ ครับ ใบใหม่ส่วนชุดนอกนี่เป็นใบเดิมนะครับ เวลาหมุนมันก็จะหมุนอย่างนี้ นะครับ โครงไม่มีผุนะครับสีอาจจะถลอกบ้างมีสนิมบ้างแต่ไม่ได้ผุจนทะลุนะครับ เครื่องยนต์ปกติครับเดี๋ยวลองดึงสตาร์ทให้ ดับได้อย่างนี้ เครื่องยนต์แน่นครับไม่หลวมคาบูดี แต่ถ้วยคาบูก็อาจจะ ซึมนิดนึงมีน้ำมันหยด แต่เวลาเราเลิกใช้งานแล้วก็ปิด วาล์วน้ำมันไว้นะครับอ๋อลืมบอกนี่ ตัวปั่น2 speed ช้าเร็วเดี๋ยวลองปั่นให้ดู ใส่เกียร์ว่างครับแบบการเดินหน้าสตาร์ท ใช้งานได้ปกตินะครับแต่สำหรับปั่นตีแปลงยกขึ้นแปลงได้ ปั่นขูดหญ้าทิ้งได้อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ ซื้อเก่าญี่ปุ่นมาเลย